ท่ามกลางธรรมชาติที่ สุดแสนจะงดงามแวดล้อมด้วยไพรพฤกษ์ แม่พัง ก็ยังคงพาลูกๆ หากินตามวิถีของช้างป่า ครับเหตุการณ์ต่อจาก EP แรกนะครับ
ถนนโค้งสวยเลย
ที่ทุกท่านได้ยินนะครับ ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรหรือเสียง จักรเย็บผ้าแต่อย่างใดนะครับนี่คือเสียงชัตเตอร์ของ บรรดาเหล่าช่างภาพนะครับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพช้างและธรรมชาตินะครับ และสิ่งที่ทุกคนกำลังได้เห็นในขณะนี้นะครับ คือความน่ารักนะครับของ ลูกช้างน้อยนะครับ ก็โชว์งวงนะครับ โชว์งา น่ารักมากนะครับ ตัวเดียวไม่พอครับ มี เพื่อนมาร่วมวงนะครับมีน้องมาร่วมวงอีกหนึ่งตัว นะครับนี่ไงครับ น่ารักมากนะครับ และตัวซ้ายมือนะครับเหมือนจะเป็นช้างพลายนะครับเพราะว่ามีงาออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ทุกคนดูสายตาน้องครับ ดูสายตาที่น้องมองมาครับ โอ้น่ารักมากนะครับ ไปแอบพี่สาวแล้วนะครับตอนนี้ และทุกคนสังเกตการกินของช้างนะครับ ช้างกิน พืชกินต้นไม้นะครับสีเขียวได้นะครับ น่าจะเกือบทั้งหมดนะครับ แต่ในแต่ละครั้งที่เขาขึ้นมานะครับ เขามีเป้าหมายในการกินครับเห็นไหมครับ ในบางครั้งเขาจะเลือกกินเฉพาะเถาวัลย์นะครับ บางครั้งบางวันก็เลือกกินเฉพาะพืชจำพวกว่านนะครับ ซึ่งช้างนะครับนับว่าเป็น หมอยาดีๆได้เลยนะครับเพราะว่าเขารู้จักสมุนไพรนะครับแล้วก็ใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาตัวเอง นะครับรวมถึงสมาชิกในโขลงด้วยแล้วยังส่งต่อความรู้นะครับเรื่องสมุนไพรนี้ให้กับลูกหลานนะครับสืบต่อกันมาด้วย นะครับ และตอนนี้นะครับแม่หางสั้นก็ นำขบวนนะครับ โขงตัวเองนะครับก็มาเกือบถึงโป่งอาจารย์แมวแล้วนะครับ ซึ่งโป่งอาจารย์แมวนะครับก็จะอยู่บริเวณกม.ที่32ฝั่งปราจีนนะครับ โป่งอาจารย์แมวนะครับคือโป่งดินที่ ศาสตราจารย์ดร.พิไลภูลสวัสดิ์นะครับหรือว่าอาจารย์แมวนะครับเป็นผู้ขออนุญาตทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับสร้างขึ้นนะครับเมื่อปี 2532 นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นโป่งดินที่สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีการมาใช้บริการของช้างป่าเนี่ยนะครับ มากมายนะครับ รวมถึงสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ หลายคนอาจยังไม่ทราบนะครับว่าในโป่งดินนะครับมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นแร่ธาตุนะครับ หรือเกลือนั่นเองนะครับ นอกจากการกินแล้วเพื่อเป็นการเสริมแร่ธาตุให้กับร่างกายของช้างนะครับ ฝุ่นนะครับ ฝุ่นดินฝุ่นแร่ธาตุยังสามารถนะครับ ช่วยไล่พวกปรสิตแล้วก็แมลงได้ด้วย ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นว่านอกจากเขากินแล้วนะครับ ยังเอามาพ่นใส่ตัวเองด้วยนะครับ แต่ก็สำหรับเด็กๆนะครับ ก็จะสนุกได้ทุกที่นะครับ แต่ทุกย่างก้าวของช้างป่านะครับ นับว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ แม่ช้างก็จะสอนลูกช้างไปโดยปริยายนะครับ เขาก็จะเรียนรู้เห็นไหมครับ ตอนนี้แม่นะครับ เอางวงไปถูที่โป่งนะครับ ลูกน้อยก็ทำตามนะครับ อาจจะยังไม่รู้เหตุผลนะครับ แต่เมื่อเห็นแม่ทำก็ทำตามนะครับ เพราะฉะนั้น แม่ช้างคือครูคนแรกและครูคนสำคัญที่สุดของลูกช้าง เพราะหลังจากนี้เมื่อถึงเวลาลูกช้างจะต้องออกไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง โดยเฉพาะลูกช้างตัวนั้นเป็นช้างตัวผู้ และสำหรับ EP นี้เราจะจบกันด้วยภาพของน้องกุนเชียง ผู้ที่มีงาถ่างหางกนก ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ติดตามตอนต่อไป EP 3 ครับ